เตอร์ ตาวอยู่ที่นี่ไหมอะ
ไม่
คือ ตาวหายตัวไปอะเจนพยายามโทรหาแล้วแต่ว่าน้องปิดเครื่อง
ตาวเคยมาแค่ที่นี่ ร้านเจนแล้วก็ที่เขื่อน งั้นเดี๋ยวเตอร์ไปดูที่เขื่อนก่อนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวเจนกลับไปดูที่ร้านอีกรอบเผื่อน้องกลับมา
งั้นเดี๋ยวเบลไปตามหาในหมู่บ้านให้ค่ะ
ไปก่อนนะครับยาย
โอ้เออเออขอให้เจอนะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะยาย
น้องเตอร์สิหนีไปอีกแล้วพวกเองก็ไปช่วยกันตามหาทีเถอะ
เธอ
เฮ้ยนาย
พี่บุบพ่อพี่ เอ่อ เคยเห็นน้องคนนี้ไหมครับ
อ๋อไม่เห็นเลยครับ
โทษนะคะ เคยเห็นคนในรูปนี้ไหมคะ
อ๋อไม่เห็นจ้ะ
งั้นไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ แล้วเต้าจะหายไปไหนได้อีกอะ
หรือว่าน้องกลับกรุงเทพไปแล้ว
ไม่น่าป่ะ ถ้ากลับกรุงเทพ ก็น่าจะบอกกันดีๆไหม
หรือตาวอาจจะบอกอะไรเป็นนัยๆกับพี่เจนไปแล้ว
ฮัลโหลเบล
ฮัลโหลพี่เจน เมื่อวานพี่เจนได้คุยอะไรกับตาวบ้างปะ
ก็คุยกันหลายเรื่องอยู่นะ เออแต่ตาวมีถามพี่ด้วยอะว่าพี่เคยหนีออกจากบ้านไหม
แล้วพี่เจนตอบไปว่าอะไรอ่ะ
พี่เคยหนีไปซ่อนอยู่ที่ห้องเก็บของที่โฮมสเตย์ของยายทับอะ